ちは、
私たちはKodomo IT です。
私はです。私はアイリンです。
私はマキです。วันนี้เราจะมาพับ
ถุงไปช้อปปิ้งกัน
ถุงใบแค่นี้จะใส่อะไรได้คะถ้าเราไปช้อปปิ้ง
ใส่ลูกอม
อ๋อ
พับถุงช้อปปิ้งกันนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมี กระดาษโอริกามิในขนาด สิบห้าคูณสิบห้า เซน และก็ กระดาษโอริกามิในขนาด ห้าคูณสิบห้า เซน แล้วก็จะมี กาว ปากกาเมจิกสีดำ แล้วก็กรรไกรนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย ขั้นตอนแรก พับสามเหลี่ยมก่อน แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็พับสามเหลี่ยมในอีกมุมหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็กางมา แล้วเราก็มุมนี้มาชนกับตรงมุมนี้ เสร็จแล้วเราก็ถู รูดตรงนี้ตรงกลางนิดนึง แล้วก็ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็มุมนี้มาชนกับตรงนี้ที่เราขีดไว้ แล้วก็เปิดออกมา แล้วก็ทำเหมือนกัน ชุบ แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็พับ ไปตามรอย เสร็จแล้วเราก็พับขึ้นมาแบบนี้ ประมาณสองเซนแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เอามุม เอาด้านนี้มาชนกับรอยนี้ แล้วเราก็ด้านนี้มาชนกับรอยนี้ ก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็กางมา ชุบ แล้วก็มุมนี้มาชนกับสามเหลี่ยมมุมนี้ แล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนกับสามเหลี่ยมตรงมุมนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ พลิกมาด้านหลัง แล้วเราก็พับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนี้พับลงมา แล้วก็พลิกมาฝั่งนี้ แล้วก็พลิกลงมา เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้พับขึ้นไปตามรอย แล้วเราก็ พับลงมาแบบนี้ นี่เลย แล้วเราก็เปิดออกมา แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งมันจะได้รอยเข้มๆชุบแล้วเราก็กางมา เสร็จแล้ว เราก็มา ตรงมุมนี้ เปิดออก แล้วก็ตั้งอันนี้ขึ้นมา แล้วก็พับลงไปแบบนี้ ชุบ พับตรงนี้ลงมาก่อนนะ ชุบ แล้วก็ทำแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วเราก็พับลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็พับลงมา เสร็จแล้วเราก็กางออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะมาติดกาวตรงสามเหลี่ยม ชุบ แล้วเราก็พับลงไป ชุบ แล้วเราก็ พับกลับไปตามรอย แล้วก็ทากาว แล้วก็ทำข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็กดด้านท้ายขึ้นมา ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พับไว้ก่อน แล้วเราก็มาพับอันนี้ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาพับครึ่งหนึ่งแบบนี้ก่อน แล้วก็พับกลับไป แบบนี้ ชุบ แล้วเราก็จะจะมาล่างรูปก่อน ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ตัดเลย แล้วเราก็จะมาติดหูเลย แล้วเราก็ติดข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดหน้าเลย ก็เสร็จไปนะคะการพับถุงช้อปปิ้ง
การพับถุงช้อปปิ้ง
แล้วเขาจะไปช้อปปิ้งกันแน่
แต่พอจะไปช้อปปิ้งกันแล้ว
ขายของ
อ่า
ไปช้อปปิ้ง
อ่าใส่ได้ไหมคะลูก
ใส่ได้ค่ะ
อ่าไหนลองหิ้วดูสิคะ โอ้ใช้งานได้จริง
แต่ได้ยินจะจิ๋วไปหน่อย
<laughs> จิ๋วไปไหนโอเคงั้นมาลาเพื่อนๆกันนะคะ
ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ย